สวัสดีครับผมกราบสวัสดีเช่นเคยนะครับ พบกับผมนะครับเสืออุบลนะครับกับช่องส่องพระนะครับ วันนี้นำเสนอพระที่มีในมืออีกหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับบอพิษพิมุกนะครับ เหรียญนี้จะเป็นยังไงครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุกนะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะผิวเหรียญเนื้อเหรียญนะครับ ทองแดงความคมของอักขระนะครับ ตัวหนังสือตะแคงดูเอียงดูนะครับ ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวขยายดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูใบหน้าดูเส้นหน้าผากนะครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตจะมีให้ดูนะครับ ความคมของอักขระนะครับ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ ปลายอักขระยันเห็นไหมครับจรดนะครับ จรดมุมนะครับ ตรงชายจีวรไหล่ซ้ายนะครับ และตัวการแกะเกินนะครับ การแกะเกินนะครับ จะมีนะครับ ความคมของอักขระนะครับ นี่นะครับ ขอโทษนะครับ สั่นนิดนึงนะครับ เหรียญนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ดูนะครับ ดูมีรอยขีดนะครับ ดูสังเกตนะครับที่ผิวเหรียญนะครับตะแกรงดูนะครับ นี่ครับ ความคมนะครับดู นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ เอียงตะแคง เห็นไหมครับ ตรงหน้าผากก็มีเส้นหนึ่งนะครับ ตรงอักขระที่เหมือนขอไข่นะครับ ไหล่ซ้ายเห็นไหมครับ มีเส้นเกิน ดูป้ายอักขระนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ เหมือนแกะนะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าท่านนะครับ ใบหูจะมีเส้นซ้อนสามเส้นนะครับ ใบหูนะครับ ดวงตาจะกลมใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ดูคิ้วจะโหนกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ใบหน้านะครับ ดูผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับ ความคมนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูผิวเหรียญนะครับ ดูเนื้อเหรียญนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นสายลายพิมพ์นะครับ เหรียญ แท้ทันถึงไหมครับ ช่องส่องพระนะครับ ให้ดูที่เนื้อพระนะครับ ผิวของพระนะครับ ความคมนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ หน้าผากดูเส้นผมนะครับ ดูปลายอักขระเห็นไหมครับ เห็นปลายอักขระนะครับคมชัดนะครับตวัดโค้งงอนะครับดูนะครับ เกิดเกิดจากการแกะนะครับ เป็นเหรียญโบราณนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่นะครับดูความคมนะครับดูผิวเหรียญนะครับ ดูเนื้อพระนะครับเหรียญนี้นะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับดูนี้ครับ นี่ครับ ขอโทษนะครับสั่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับลักษณะเหรียญนะครับแท้ทันถึงไหมนะครับดูนะครับ พิจารณาเอากันเองนะครับ ท่านที่มีประสบการณ์ด้านเหรียญนะครับนะครับดูดู ดูว่าเหรียญเป็นยังไงนะครับดูความคมของสังกติจาจีวรนะครับเป็นยังไง นี่ครับ นี่นะครับเหรียญ ดูกรอบเหรียญนะครับดูอายุพระนะครับคาบไขนะครับ เห็นไหมครับคาบสนิมเขียวขึ้นนะครับ โทษนะครับอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพิ่งได้มานะครับวันนี้เช่าบูชามานะครับ เหรียญนี้ค้นหาค้นหาอยู่นานนะครับใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะได้นะครับ อันนี้ดูด้านหลังนะครับเป็นหูห่วงเชื่อมในตัวนะครับตามบันทึกประวัติวัดนะครับนี่ครับดูดูเส้นนะครับ ดูเส้นดูเส้นด้านหลังนะเป็นเส้นๆนะครับเห็นรอยจานไหมครับเห็นรอยจานไหมครับนี่นะครับรอยจานนะครับจะมีนะครับ รอยจานเป็นปลายเข็มนะครับเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับโทษนะครับ สั่นนิดนึง นี่นะครับดูผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะผิวเหรียญนะครับ เห็นรอยจานไหมครับเนี่ย นะครับเล็กๆจางๆนะครับมีรอยจานนะครับ นี่นะครับผิวเหรียญนะครับเป็นลายเส้นสายฝนนะครับ เหมือนตามุ้งนะครับ ไปทางซ้ายทีขวาทีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตะแคงให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่นี่ เห็นไหมครับ อาจจะสั่นบ้างนะครับขอโทษด้วยในการกราบขอประทานอภัยนะครับ ดูที่เหรียญนะครับดูที่ผิวเหรียญนะครับนี่เนื้อเหรียญนะครับ ดูสีของเหรียญนะครับ คาบอายุเหรียญนะครับ นี่นะครับแท้ไม่แท้ทันไม่ถึงนะครับถึงไม่ถึงนะครับ พิจารณาเอาเองนะครับตามประวัติวัดนะครับ เป็นหูห่วงเชื่อมในตัวนะครับอันนี้กรอบแบบนี้นะครับเป็นกรอบโบราณนะครับที่ช่างทำขึ้นในสมัยก่อนครับเพราะช่วงนั้นอาจจะไม่มีการทำ พลาสติกนะครับ อาจจะไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับ นะครับไม่มีกรอบไมคอนไม่มีพลาสติกนะครับ กรอบห้อยคอแขวนนี่ครับต้องทำแบบโบราณนะครับเพื่อรักษาเนื้อพระนะครับ นะครับศรัทธาเพื่อให้โดนผิวพระนะครับเหรียญนี้ผ่านการเก็บรักษาอย่างดีนะครับอาจจะไม่มีการใช้นะครับ ดูนะครับ ทุกอย่างยังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังสมบูรณ์อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับดูหนึ่งดูนะครับดูเส้นอาสนะท่านนะครับใต้ใต้แท่นนั่งนะครับดูความคมนะครับดูมิติเหรียญนะครับ ดูมิติเหรียญเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเหรียญนี้นะครับ ดูกัน นะฮะให้จะๆเลยนะครับช่องส่องพระนำเสนอพระที่มีในมือนะครับ จะแท้ทันถึงไหมนะครับ พิจารณาเอาตามเนื้อพระนะครับ นี่นะครับอาจจะไม่ชัดนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับนี่ ขยายให้ดูนะครับเนี่ยดูเส้นสายลายพิมพ์นะครับ นี่นะครับ ขอโทษนะครับสั่นจริงๆวันนี้นะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับแต่ก็อยากนำเสนอให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้นิ่งๆนะครับขยายให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับดูกันจะๆนะครับ ดูนะครับ ดูความคมนะครับ นี่นะครับ ดูอักขระนะครับ ช่องส่องพระนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องส่องพระนะครับเสืออุบลนะครับวีรบอลใจชื่นสนใจติดต่อนะครับสอบถามราคานะครับ นะครับใครสนใจอยากได้ครอบครองนับวันหายากนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับหายากจริงๆนะครับ ถ้าเป็นคนที่เล่นนะครับ แบบตามแบบฉบับโบราณนะครับตามบันทึกวัดนะครับหูห่วงเชื่อมในตัวนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับสองสี่เจ็ดสอง สองสี่เจ็ดสามนะครับ นะครับดูความคมและอักขระเห็นไหมครับ ดูป้ายอักขระนะครับเป็นธรรมชาติของการแกะเกินนะครับ นะครับนี่ครับ ผิวเหรียญนะครับเนื้อเหรียญนะครับ เนื้อของพระจะบ่งบอกนะครับ นะครับ ดูการเก็บงานนะครับดูกรอบกรอบการห้อยเก็บงานนะครับกรอบโบราณนะครับดูเขาทำนะครับดูความสวยนะครับของห่วงเห็นไหมครับ หูห่วงเชื่อมเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ กระแสเหรียญนะครับดูนะครับ ผิวของเหรียญธรรมชาติของเหรียญนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับ เห็นไหมครับ การทำหูห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับดูชัดๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูตรงที่หูห่วงก็นะครับดูนะครับ ดูผิวเหรียญเห็นไหมครับเนี่ย มีรอยจานชัดเจนนะครับนี่ เล็กๆนะครับ นะครับสุดยอดของเหรียญที่ จะหาแท้ยากทันถึงยากผมไม่ได้บอกว่าเหรียญผมแท้นะถ้าใครดูนะเก็บความรู้สึกไว้ในใจนะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับ แท้ไม่แท้ทันไม่ถึงแล้วแต่ท่านนะครับประสบการณ์ท่านจะบอกท่านเองนะครับ นะครับนักสะสมเหรียญประสบการณ์ของท่านนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ กับเหรียญเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนบพิตรพิมุขนะครับ นะครับ นะครับความงามนะครับพระเหรียญพระหล่อโบราณเหรียญโบราณนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าหายากสุดๆอีกเหรียญหนึ่งนะครับใครมีไว้ในครอบครองนะครับ นะครับถือเป็นสุดยอดนักเล่นเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ บพิตรพิมุขนะครับ พุทธคุณนะครับธรรมคุณสังฆคุณนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นตำนานเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่พบเจอขึ้นมาใหม่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะครับลงหนังสือนะครับเหรียญจริงนี่งดงามจริงๆนะฮะส่องไม่เบื่อนะครับยิ่งส่องยิ่ง ยิ่งส่องยิ่งเห็นนะครับยิ่งเห็นลวดลายนะครับยิ่งเห็นความคมของเหรียญความคมของอักขระนะครับ เป็นเหรียญที่สุดยอดอีกเหรียญหนึ่งสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพ ยังสมบูรณ์นะครับดูผิวทองแดงนะครับแล้วก็คาบอายุพระนะครับสนิมขึ้นครับสนิมเขียวสนิมทองแดงเกาะและดู นะครับการทำ กรอบพระในสมัยโบราณนะครับเนี่ยเพื่อไว้ห้อยคอนะครับนี่ นี่นะครับช่างในสมัยโบราณนะครับเนี่ยสุดยอดของฝีมือช่างเนี่ยสมเป็นช่างที่ทำพระนะครับทำกรอบขึ้นมาได้สุดยอดสวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับ ความคมนะครับความเชื่อมต่อเป็นยังไงดูลักษณะรอยเชื่อมนะครับระหว่างตัวเหรียญกับหูเหรียญนะครับใช้น้ำยาอะไรเชื่อมสีอะไรนะครับสีเขียวเหมือนกันเลยนะครับประสานน้ำยานะครับ นะครับ ดูแล้วกันครับความงามนะครับของหลวงปู่ไข่เหรียญนี้นะครับ สุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะกันแล้วกันนะครับนะครับเป็นชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดนะน้อมรับทุกคำติชมนะครับ นะครับมูลค่าราคาเหรียญนี้สูงมากนะครับนะครับเพราะว่าหายากนะครับ เหรียญลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเหรียญนะครับพูดตามเนื้อผ้านะครับพูดตามเนื้อเนื้อเหรียญนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับลักษณะ นะครับ เป็นยังไงนะครับเหรียญลักษณะ ที่ว่าว่ากันหายากๆก็หายากจริงๆนะฮะหายากจริงๆที่จะเจอแบบนี้นะครับ อันนี้พูดตามตามความจริงนะครับ ความรู้สึกท่านท่านผู้เล่นพระเล่นเหรียญอยู่แล้วจะรู้นะครับ ตามหาพระเหรียญแบบนี้นะครับ บางคนก็บอกมีเยอะมีแยะนะครับนะครับ อันก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ นะฮะการพิจารณาดุลพินิจของใครนะครับ ไม่ขอก้าวล่วงใครนะครับ ต่างคนต่างความคิดนะครับ ให้จุดสังเกตเอานะครับ สังเกตเหรียญเป็นยังไงนะครับ ท่านที่เล่นเหรียญนะครับ สังเกตเป็นยังไงเนื้อเหรียญเป็นยังไงความคมเป็นยังไงนะครับ อักขระเป็นยังไงนะครับ ผิวเหรียญเนื้อเหรียญเป็นยังไงครับ ช่องส่องพระนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะนำเสนอพระอะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับผม